สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำวิธีการ Copy รูปจากคอมพิวเตอร์ PC นะครับ Windows ลงไปที่ iPhone ใช้โปรแกรมแอปพลิเคชันชื่อว่า Drop2Roll นะครับ โอเค ติดตั้งลงนะครับผม เปิด Drop2Roll ขึ้นมานะครับจำ IP ของเครื่องนี้เอาไว้ที่เราจะส่งรูปเข้ามานะครับ ต่อไปเปิด Windows Explorer ขึ้นมาครับ ไปที่ My Computer นะครับ ในแท็บ Address Bar ให้พิมพ์ไปคำว่า ftp:// นะครับ แล้วตามด้วย IP ที่เราดูเมื่อตะกี้นี้นะครับ กดปึ้งจะเข้ามาหน้านี้ ให้เราไปลากรูปถ่ายนะครับที่เราได้backup เอาไว้ หรือว่ารูปถ่ายที่เราได้มาจากกล้อง digital camera เนี่ย แล้วเราอยากจะเอาลงมาไว้ใน iPhone ของเราเนี่ยทำได้ง่ายมากๆ ลากกี่รูปก็ได้ลงมาพร้อมๆกันนะครับ drop คลิก drag and drop นะครับ ก็วางลงไปนะครับ ขนาดภาพจะได้ไซส์เต็มเลยครับ ใหญ่เท่าไหร่เขาก็ก๊อปลงไปให้ ไฟล์ภาพรองรับทั้ง JPG และ PNG นะครับ หลังจากนั้นเวลาจะใช้งาน Import ลงไปยังไง เปิดแอปพลิเคชัน Drop2Roll เหมือนเดิมนี่แหละ มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Import อยู่ข้างล่าง ให้เรากดเข้าไปตรงนั้นเลย แล้วมันจะทำการก๊อปรูปลงที่ Camera Roll ของเรานะครับ เข้าไปดูในตัว Camera Roll กันดูว่าภาพมาหรือเปล่า ผมทดสอบแล้วทั้ง iOS 5 และ iOS 6 Beta 4 ทั้ง iPhone iPad สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ แอปพลิเคชันดีๆ อย่างนี้ หามาใช้งานกันครับผมห้ามพลาด ดาวน์โหลดได้ที่ App Store ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามชื่นชอบ สามารถกดไลค์ กด love กันได้ที่ facebook.com/iPhonemod นะครับ แล้วพบกันครับผม สวัสดีครับ